สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะประมาณ สิบโมงเช้า เก้าโมงเช้าเนาะ ประมาณ เก้าโมงเช้าของวันที่ สิบสอง มีนา นะ แต่ว่าที่อเมริกายังเป็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาตอนค่ำๆอยู่ วันนี้องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้ประกาศให้ โคโรนาไวรัส โรคโควิด สิบเก้า เป็นการแพร่ระบาด ระดับโลก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pandemic คนไทยบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า ไม่ใช่เขาประกาศไปตั้งนานแล้วเหรอ ไม่ใช่นะเพื่อนๆ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกับ กับองค์การอนามัยโลกมาตลอดว่าทำไมถึงไม่ประกาศให้เป็นการระบาดใหญ่ระดับโลกสักที นะ ซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้ ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็มาให้เหตุผลว่าที่เขายังไม่ได้ประกาศก่อนหน้านี้เพราะว่าเขากลัวว่าหลายๆประเทศเนี่ยจะได้รับผลกระทบจะมีความแตกตื่น บวกกับเขาต้องการให้ทุกๆประเทศเนี่ย ต่อสู้กับ ไอ้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยให้ถึงที่สุด นะ การประกาศให้เป็นการระบาดระดับโลกเนี่ยมันเหมือนเป็นการ ยกธงขาวนะเพื่อนๆที่ผ่านมาเขาก็เลยไม่ประกาศให้มันเป็นระดับโลกสักทีนะ แต่วันนี้ที่เขาตัดสินใจประกาศเพราะว่า เพราะว่า หลายๆผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาออกมาให้ความเห็นว่ามัน ไม่น่าจะหยุดแค่นี้แล้วแหละ นะ วันนี้ไหนมาดูยอดสถิติวันนี้ดิ วันนี้นะในขณะที่ Moosha กำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งของ อเมริกาฝั่งนิวยอร์กนะ ต้องบอกว่าฝั่งนิวยอร์กเพราะว่าฝั่งแคลิฟอร์เนียเดินช้ากว่านิวยอร์กสามชั่วโมง วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะเพื่อนๆ ยอดผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด มีนาคมของ ของอเมริกา แต่ว่าเป็น สิบสอง มีนาคมของประเทศไทย ยอดผู้เสียชีวิต อ่า ยอด ยอดผู้ติดเชื้อก่อน ยอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ยอดผู้เสียชีวิต สี่พันหกร้อยสามสิบสาม คน นะเนี่ย ตามที่ Moosha โชว์ให้ดู ประเทศจีนนะเพื่อน ประเทศจีนถึงแม้ว่าตัวเลขจะลดลง แต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่ทุกวันนะ ถึงแม้ตัวเลขจะลดลง ส่วนเกาหลีตอนนี้จีนกับเกาหลีเขาเหมือน ออกมาประกาศ ยังไม่ใช่ประกาศชัยชนะ เป็นการประกาศว่า ประเทศของเขานะ ทั้งเกาหลีใต้และประเทศจีนได้ผ่านจุด จุดที่แย่ที่สุดมาแล้วนะ จุดเขาเรียกว่าจุดที่พีคที่สุด ของการระบาดของโคโรนาไวรัสนะเพื่อนๆ ในขณะที่ประเทศอื่นเหมือนเหมือนเพิ่งจะเริ่มนะ ประเทศอื่นเนี่ยแนวโน้มคือเพิ่งจะเริ่ม แล้วก็มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆ มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่จีนกับเกาหลีเนี่ย ผู้ติดเชื้อน้อยลงก็ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลง เขาเรียกว่ามันเป็นแนวโน้มแนวโน้ม <coughs> มันน้อยลง <coughs> แนวโน้มผู้เสียชีวิตก็น้อยลงนะ ทีนี้คลิปนี้นะเพื่อนๆ <coughs> Moosha จะมาเล่าอันนึงให้ฟังเนาะ Moosha นี่ก็จะดู ดูข่าวดูรายการมั่งนะ มันก็จะมีนักผู้นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายออกมาพูด ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ ไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ยเยอะเลยเนาะ มันก็มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง เขาบอกว่าเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะ เขาบอกว่าไอ้ โคโรนาไวรัสเนี่ย มันมีแนวโน้มว่ามันจะ แพร่กระจาย ไปทั้งโลกแล้วก็ จะทำให้คน ครึ่งโลกเกือบครึ่งโลกเนี่ยติดเชื้อ ตอนนี้มนุษย์โลกเนี่ยนะเพื่อนๆมีประชากรทั้งหมด โลกเรามีประชากรทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคน อ่ะทีนี้จากสถิติเขาบอกว่าอย่างนี้นะเพื่อนๆ ไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ย เนื่องจากมันมีระยะฟักตัวนานเนาะ บางคนได้รับเชื้อไม่ไม่แสดงอาการ บางคนได้รับเชื้อแล้วก็เหมือน เป็นไข้หวัดธรรมดา นะ Moosha ดูรายการข่าวที่อเมริกาเขาไปสัมภาษณ์ผู้ป่วยที่ ได้รับเชื้อแล้วก็หายดีเนาะ เป็นคนแก่ ตอนนี้คนเสียชีวิตจาก Covid-19 เนี่ยยังเป็นคนแก่หมดเลยนะเพื่อนๆ และที่สำคัญคือไม่ใช่คนแก่ทุกคนจะเสียชีวิตด้วย ส่วนคนหนุ่มสาวเนี่ยยังไม่มีเสียชีวิต นอกจากเขาจะมีโรคประจำตัวหรือมีโรคอะไรก่อนหน้าที่เขาจะได้รับไวรัส นะ แต่ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวปกติที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้มีโรคอะไรก่อนหน้านะ ก็จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ส่วนคนแก่เขาไปสัมภาษณ์ผู้ป่วยที่เป็นคนแก่มาที่อเมริกา เป็นสามีภรรยานะเพื่อนๆ จากเรือ Diamond Princess นั่นแหละ ผู้ชายเนี่ยก็เป็นสามีใช่ไหม แก่อายุ หกสิบกว่าแล้วแหละ ทั้งผัวทั้งเมีย คุณลุงนี่ก็ได้รับเชื้อ ตอนนี้ผลตรวจออกมาเป็น negative แล้ว ก็คือก็เนี่ยก็เป็นการยืนยันว่าไม่ใช่ว่าคนป่วยทุกคนจะเสียชีวิตนะเพื่อนๆ อย่างที่อเมริกานะคนที่เสียชีวิตก็คืออายุ แปดสิบ เก้าสิบ บางคนก็ นอกจากจะอายุมากแล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้วด้วยนะ แต่บางคนก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวก็คือก็พอเป็นคนแก่แล้วภูมิต้านทานน้อยก็เสียชีวิตอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้เสียชีวิตทุกคน แล้วที่สำคัญคือเขาสัมภาษณ์คุณลุงคนเนี้ย ภรรยาของคุณลุงคนนี้ นะ ตอนที่อยู่บนเรือ Diamond Princess ก็ คุกคีกับลุงตลอดนะ คุกคีจูบกันนะ เพื่อนๆฝรั่งจูบกัน แต่ไม่มีเชื้อ นะเพื่อนๆ เหมือนเขามีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาตินะ ตอนนี้นะเพื่อนๆ ไอ้โคโรนาไวรัสนี่ไม่มียารักษาไม่มีวัคซีน มีแต่ภูมิคุ้มกันร่างกายที่จะช่วยทำให้เราไม่ตายนะเพื่อนๆ ทีนี้ อีกรายการหนึ่งที่ Moosha ดูเนาะที่เขาก็ถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคระบาด เขาบอกว่าอาจมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่ ไอไวรัสตัวเนี้ยมันจะไป มันจะทำให้คน ครึ่งโลกติดเชื้อแต่คนครึ่งโลกถ้าติดเชื้อจริงอะ ก็ไม่ได้ตายทุกคนนะเพื่อนๆ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตก็อยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าคนที่ได้รับเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยนะเพื่อนๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการ เอ่อภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าเขาเรียกว่า mild mild symptoms ก็คือ อาการไม่หนักอะเพื่อนๆ อาจจะแค่เป็นไข้เป็นหวัดนิดหน่อยนะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีอาการหนักหน่อย เช่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีอาการหนักเลย อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ จะเป็น อาจจะไม่แสดงอาการอะไรมากหรือว่า หรือว่าอาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดา อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะอาการหนักหน่อยนะ ส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขาใช้คำว่า critical เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบอาการหนักมาก นะ จนถึงขั้นเสียชีวิต อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้มาจาก เคสที่มีการตรวจพบเชื้อนะเพื่อนๆ แล้วอย่างที่ เราเคยคุยกันมาหลายๆคลิปใช่ไหม มันก็มีคนที่ไม่ได้ตรวจ แต่เขาก็อาจจะมีเชื้ออย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ตรวจอีกใช่ไหม แสดงว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่ติดเชื้อแล้วมีอาการ แค่เหมือนไข้หวัดธรรมดา อันนี้ก็ แสดงว่ามันต้องมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆเข้าใจไหม เพราะมันยังมีคนที่ไม่ได้ตรวจอีก ตั้งหลายคน แล้วตอนนี้มันก็มี เรื่องเล่าตามโซเชียลมีเดียเยอะเลยนะ หลายจากหลายๆประเทศเขาเอามาเล่าเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ที่อเมริกาเนี่ย รัฐวอชิงตันเนี่ย มันก็มีสาวฝรั่งคนหนึ่งเขาโพสต์ลงใน Facebook ว่าเขาไปเที่ยว บ้านเพื่อน ขนาดอยู่รัฐที่มีความเสี่ยงสูงจะไปปาร์ตี้บ้านเพื่อน ยังจะไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนอีก ทุกคนที่ไปปาร์ตี้นะเพื่อน ประมาณยี่สิบคน ยี่สิบคนเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าใครติดเชื้อนะ เพราะว่าทุกคนดูปกติ ทุกคนดูปกติแข็งแรงทุกอย่าง นะ แล้วก็ก็อย่างที่รู้กันว่าฝรั่งเขาก็ประมาทอยู่ใช่ไหม ถึงแม้ว่าตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยอดผู้เสียชีวิตที่อเมริกาตอนนี้ หนึ่งพัน กว่าคนเนาะ เอ้ย ยอดผู้เสียชีวิตที่อเมริกา สามสิบ กว่าคน ยอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน กว่าคน แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าประชากรอเมริกาทั้งประเทศเนี่ย สามร้อย กว่าคนนะเพื่อนๆ สามร้อยหกสิบ ล้านคนมั้ง ประชากรอเมริกาเนี่ย สามร้อยหกสิบ ล้านคนนะ แล้วมันมีคนติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้วแค่พันกว่าคน ฝรั่งบางกลุ่มก็เลยยังชะล่าใจยังไม่ยังไม่รู้สึกกลัว ก็ไปปาร์ตี้กันทีเนี้ย ไปปาร์ตี้กันกลับมา กลับมาไป เพราะว่าเขามีหวัด พอเลิกจากปาร์ตี้อ่ะ บางคนก็เป็นไข้หวัด แล้วก็ไปตรวจ อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าทางโซเชียลมีเดียนะเพื่อนๆ เขาบอกว่า พอปาร์ตี้เลิกอ่ะ ไปตรวจกลับมา มีคนติดเชื้อ จาก ยี่สิบ คนเนี่ย เขาเขาใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่กี่คน ถ้าสิบคนก็สี่ ถ้ายี่สิบก็แปด มีคนติดเชื้อแปดคน แสดงว่าใน ยี่สิบ คนนั้นมันต้องมีคนใดคนหนึ่งติดเชื้อมาก่อนแล้ว แต่ไม่รู้ตัว นะ ไม่ มันไม่มีอาการไง พอไปปาร์ตี้อะไรกันก็เอาไปแพร่ให้เพื่อน อย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็เลยจากข้อมูล ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียพวกนี้แหละเพื่อนๆ ที่มันทำให้ หลายๆคนเชื่อว่าตอนนี้ไอ้โคโรนาไวรัสมันน่าจะแพร่กระจายไปทั่วแล้วอะ เพียงแต่ว่าบางคนไม่แสดงอาการเนี่ย แล้วอย่างบางประเทศอะถ้าไม่ได้มีไข้สูงเป็นแค่แบบ เป็นไข้ตัวร้อนนิดหน่อยเขาก็ไม่ตรวจให้เห็นไหม อ่ะสำหรับวันนี้Mooshaมารายงานแค่นี้แหละ นอนหลับฝันดีจ้า บ๊ายบาย